ต่อไปน้อง Beautiful
นี่
อ่ะน้อง Beauty ค่ะ
ขา
วันนี้มารู้สึกจะมาร้องเพลงใช่ไหมคะ
หนูจะมาเล่าประวัติการเสียดินแดนทั้ง สิบสี่ ครั้งให้ฟังค่ะ ว่าประเทศไทยของเราเสียดินแดนจนทั้งอดีตมาจนถึงปัจจุบันกี่ครั้งแล้วค่ะ
อืมค่ะ
เริ่มเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เออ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 
เริ่มเลยค่ะ
ประเทศไทยจะดำรงคงอยู่ได้ เพราะในอดีตชาติไทยมีคนเก่ง ถ้าคนไทยเหี่ยมเกรียมเหลี่ยมนักเลง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครเออเออเออฟัง สิบนิ้วน้อมคำนับร้องกราบกรานพี่น้องชาวบ้านที่รักสมัครมานทั่วทั้งถิ่นควานทองพี่น้องไทยจงร่วมใจสมานสมัครสามัคคีถึงเวลาแล้วเราชาวพุทธศาสตร์เป็นทายาทสืบสายในกรุงศรีเราคนไทยใจกล้าทั่วธานีมาสามัคคีหันหน้าเข้าหากันองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลงหลักปักรั้วทั่วถิ่นฐาน พระทรงเกรียงไกรกา
บังหน้าไม่สวย
พิชาชาญตั้งปณิธานปกป้องเถิดพ้องไทยพระบารมีปกกล้าเราทั้งชาติประวัติศาสตร์ต้องจารึกผนึกไว้สามัคคีอันล้ำเลิศเกิดจากใครแม้มิใช่ทรงพระคุณการุณาเป็นควานทองเล่มสุดท้ายที่ไทยหวังสิบสี่ครั้งรอดมาได้เพราะไทยรักษาเอาชีวิตเข้าแลกไว้จึงได้มาเป็นพื้นสุดท้าของท่านลูกหลานไทยเสียครั้งแรกก็มากจากแผนพังเขาเปลี่ยนชื่อเป็นปีนังจำได้ไหมนั่นแหละบินจากควานทองเล่มของไทยสามร้อยกว่าตารางไมล์หลักฐานมี ครั้งที่สองเสียซ้ำยังจำได้เสียมาลิดและทวายตนาวสี สองพันสามร้อยสามสิบหก โชคไม่ดีเสียเนื้อที่ห้าหมื่นกว่าตารางกิโลครั้งที่สามบันทายมาถูกตัดเฮียนแล้วเปลี่ยนมาเป็นฮาเตียนตั้งชื่อใหม่ สองพัน สามร้อยห้าสิบสามแสนช้ำใจเสียเนื้อที่มากเท่าไรไม่ปรากฏในบทความครั้งที่สี่เจ็บแค้นเสียแสนวีกินเนื้อที่ถึงเชียงตุงเนื้อกรุงสยามตั้งเก้าหมื่นตารางกิโลโทมันทำคนสร้างกำบัดเดี๋ยวนี้เขาดีกัน ครั้งที่ห้าเสียรัฐแต่รักถูกเขาผลักหกล้มเชิญคมควานสองพันสามร้อยหกสิบเก้าแสนร้าวรานต่างหยิบควานขึ้นมาถือดูชื่อไทยครั้งที่หกอกต้มเดินก้มหน้าเสียสิบสองปันนาน้ำตาไหลตั้งหกหมื่นตารางกิโลโอ้โหไทยแทบขาดใจต่อสู้ศัตรูมา ครั้งที่เจ็ดเสียแคว้นแดนเขมรเกิดพิเรนเพราะฝรั่งกำลังบ้าเที่ยวออกล่าเมืองขึ้นชื่นอุราเสียอีกหนึ่งแสนกว่าตารางกิโลครั้งที่แปดเสียแคว้นดินแดนใหม่ชื่อสิบสองจุไทยก็ใหญ่คอแปดหมื่นกว่าที่กว้างตารางกิโลแถบร้องโหใจละเหียพอเสียดาย ครั้งที่เก้าเศร้าแสนแค้นมีสิ้นเออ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 เอยครั้งที่เก้าเศร้าแสนแค้นมีสิ้นเสียลุ่มน้ำสารวินด้านฝั่งซ้ายสิบสามหัวเมืองจำต้องเมาให้เขาไปใครที่ทำช้ำใจไทยต้องจำครั้งที่สิบเลียบลำแม่น้ำโขงถูกเขากองฝั่งซ้ายไทยถลำครั้งที่สิบเอ็ดเสียฝั่งขวาช่างหน้าดำมันเจ็บจำฟังจำอยู่กลางใจครั้งที่สิบสองใจรันทดแทบหมดท่าเสียมณฑลบูรพาอีกจนได้ เขาผากใบจากแหลมทอง พี่เนาะเล่มของไทยสามร้อยกว่าตารางไมล์โดยประมาณครั้งที่สิบสามตรังกนูไซบุรีดินแดนที่มองเห็นเป็นหลักฐานไปถึงมริติดรัฐกลันตังอีกห้าหมื่นโดยประมาณตารางไมล์ ครั้งที่สิบสี่เสียเขาพระวิหารปัจจุบันให้เขมรท่านเห็นไหมจำไว้เถิดเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยใครที่ทำช้ำใจใครต้องจำเหมือนลงเรือลำเดียวน้ำเชี่ยวจัดมาช่วยกันพัดมาช่วยกันพายให้ถึงฝั่งอย่าหันหลังหันหน้าเพราะว่าพวังคนนั่งกลางอย่าเท่าราลงวารีเป็นควานทองเล่มสุดท้ายที่ไทยหวังทะเลล้อมรอบข้างหมดทางนี้ครั้งที่สิบห้าต่อไปคงไม่มีใครกดขี่ข่มขู่ขอสู้ ตาย นี่ก็คือประวัติการเสียดินแดนครั้งที่ สิบสี่ ครั้งนะคะ หนูขอให้ไม่มีครั้งที่ สิบห้า ต่อไปนะคะ เพราะเราจะต้องดูแลประเทศชาติของเราให้ดีกว่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ